ถ่ายมุมไกลหน้าวัดศรีสุริยารามมุมไกล มีกระท่อมมีสระน้ำ เป็นธรรมชาติมากเลย ต้นโพประจำหมู่บ้านอีกต้นหนึ่ง ที่ได้ชื่อว่าบ้านนาโพก็คือเพราะมีต้นโพ บรรยากาศหน้าวัดศรีสุริยาราม วัดศรีสุริยาราม หมู่บ้านนาโพ